กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับอยู่ช่องไม่มีสาระนะวันนี้ก็อยู่กับ ไอ ดี ของน้อง No One Game เหมือนเดิมเป็น ไอ ดี ที่เมื่อวานที่ผมดันไม่เสร็จนะครับผมก็ เกิดการ re-rank ขึ้นมา แล้วผมก็จะมาดันต่อให้น้องเขาเลยนะก็จะเป็น Diamond หนึ่งเอาจาก rank rank re เลยแพลตินัมนะอันนี้ชุดก็ชุดเหมือนเดิมเลยครับผู้ชมก็ จากแพทแพทสี่นะครับดันดันแดงไปเลยนะครับผมโอเคมาดูกันว่าผมจะทำได้หรือเปล่านะครับน้องผู้ชม ไป ไม่มีแพนกวินเหมือนเดิมเช่นเคยนะก็ re-rank ปุ๊บน้องเขาก็ทักมาหาผมเลยนะ โอเคนะครับผม ก็จะของก็จะเหมือนเดิมเลยนะครับผมเพิ่มเติมคือเพิ่มเพิ่มมานิดหน่อยมีสกาเข้าไปด้วย ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคประมาณนี้เลย โอเคไปกัน โอ้ยไม่โดน หัวแตกแตกหนึ่งแตกหนึ่ง ปืนไม่มี skin แตกสองปืนไม่มี skin มันก็จะเล่นกลางๆแบบนี้นะครับผมท่านผู้ชม โอ้ยไม่ตาย โอ้ยแตก อุ้ยแตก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 ไหว แคนวันด้วยใช่ใช่ปะโอ้แตกแตกหนึ่ง ซ้อมเลยซ้อมเลย
Double kill.
สวย มีอีกปะมีอีกปะ เปิดแบบโอ้โหแดงแป๊ด แดงแป๊ดอะครับผู้ชมกระสุนหมดด้วย โอ้แตก โอ้แตกโอ้โห
Quadra kill.
มาดูตานี้ผม ตานี้บวกห้าสิบสองนะไป ไปกันเฮ้ย ตายหนึ่ง ไว้ โอ้ยอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งซ้ำเลย ไปชุบ ตายหนึ่ง ซ้ำเลย ไปนะมีนะเปิดหัวแตกไว้ ซ้ำเลยซ้ำเลย
Triple kill.
ตายหนึ่ง ไอ้ไม่นะเปิดหัวแตก เอาไม่ตาย ตายหนึ่ง สามเลย ไว้
Quadra kill.
เปิดหัวแตกโอ้โหแดงแป๊ด อุ้ยแดงแป๊ดนะคุณผู้ชม
Dominating.
มีไหนกัน เฮ้ยมาอุ้ยอุ้ยตัวลงไหมตัวลงไหมคิวฟรีครับคุณผู้ชมคิวฟรี
Rampage.
ตายหนึ่ง ตายสองอุ้ย ice wall หมด ice wall หมดครับคุณผู้ชมถ้า ice wall ยังมีผมอาจจะสู้ได้ก็ได้ โอ้โหขึ้นเป็น Diamond หนึ่งเหมือนที่เรียบร้อยนะครับผมท่านผู้ชม ไปไปกันต่อเลยนะครับผม โอ้แตกโอ้แตกโอ้โหแดงแป๊ด โอ้โหซ้ำยังแดงแป๊ดอะครับ แตกหนึ่ง มองอะไรเก็บของไปวะ มาเลยมาเลยมาเลยเข้ามาเข้ามา ไปโอ้โหแดงแป๊ด เอาแตก คมจัด โอ้โหซ้ำยังแดงอ่ะ เอาแตก ซ้ำเลยซ้ำเลย สวย
Double kill.
ปลาทูน่า มาดิมาดิ ไตหนึ่ง ซ้ำเลยซ้ำเลย ไตหนึ่ง โอ้เก็บเพื่อนผมไปสองเลยอ่ะ ไตหนึ่ง เพื่อนยิงตั้งนานผมเข้าไปลาดไว้แล้วครับเนี่ย
Dominating.
ไตหนึ่ง สวย
Unstoppable.
Unstoppable ไอ้ไม่นะ ไตหนึ่ง เอายิงไม่โดน ไตหนึ่งแตกสองแตกสองอัดตัวยับนะครับคุณผู้ชม สามเลย สวยแตกหนึ่ง
Rampage.
โอ้โหเก็บสอง
Killing spree.
เอาอัดตัวโอ้ยโอ้ยมันล้มเฉยเลยล้มวงล้มวง ไตหนึ่ง
Killing spree.
ไหนนะมาดูตานี้ครับผม ตอนนี้ผมบวกเอ่อผมบวกหกสิบเอ็ดนะ ไปกันไปกัน ไตหนึ่ง สวย ไอ้มีตัวนะมีตัวโอ้แตกโอ้ ซ้ำเลยซ้ำเลยสวย
Double kill.
ไอ้วอ โอ้แตกโอ้โหโดนลัด อะไรครับเนี่ย ไตหนึ่งอัดตัวยับเลยครับผู้ชม สวย
Triple kill.
ไตหนึ่ง
Quadra kill.
เจ้าของเจ้าของ ตอนนี้บวกสามสิบหกนะครับผมก็ขึ้นเป็นไดมอนด์สองแล้วนะ สวยเลย ไตหนึ่งโอ้โหลัดคิว ลัดคิวเก่งมาก มาโดนมาโดน หัวแตกโอ้โหแดงสองเม็ด สวย มาดูตานี้ครับผม ตอนนี้ผมบวกแอะบวกยี่สิบน้อยจัง ไป ไตหนึ่ง สามเลยสามเลยสวย ไม่ตาย ไตหนึ่ง แตกสอง
Double kill.
แตกสองอะแตกสอง โอ้แตกโอ้โหแดงสามเม็ด มาเลยมาเลย ไตหนึ่ง อุ้ยเกือบเกือบลบแล้วไหมล่ะ
Double kill.
อุ้ยเหรียญเป็นพันเลยอะ แต่นี่บวกแอะลบสองยังลบอ่ะท่านผู้ชม โอ้แตก เอาไม่ตายซ้ำก่อนซ้ำก่อน สวยแตกหนึ่ง หัวแตกแตกสองอุ้ยหัวแตกตัวหนึ่งแตกสาม อุ้ยแตกสามเลยอะคุณผู้ชม แตกสี่แตกสี่หมดตี
Double kill.
อุ้ยทำไมผมแตกสี่เลยนะได้สองคิวเองอะ แตกหนึ่ง ไว้
Quadra kill.
พอแตก ทำเลยไว้
Dominating.
โอ้แตกโอ้โห ทำเลยทำเลย ร้อย
Unstoppable.
หัวแตกโอ้โหหัวแตกแล้วอะท่านผู้ชมเม็ดเดียวให้เม็ดเดียว
Rampage.
แตกหนึ่ง ทำเลยทำเลยสวย
Killing spree.
มาดูตาครับผม ตานี้บวกหกสิบเก้านะ หัวแตกแตกโอ้โหคมคมคม บวก โอเค ไป ไตหนึ่งโอ้โหลัดคิวเม็ดเดียวเม็ดเดียวล่วง ถือว่าเป็นการลัดคิวปะ พอแตกโอ้โหคม ไม่ตายไม่ตายไตหนึ่งซ้ำเลยซ้ำเลย สวย ไตหนึ่งกูอัดตัวอันนี้น่าจะเป็นบอทหรือเปล่าท่านผู้ชมน่าจะเป็นบอทแหละ
Dominating.
ไตหนึ่ง สวย
Unstoppable.
อุ้ยเหลือสองพัน พอแตกพอแตกโอ้ยไม่ตายตัวไม่ตาย ปาระเบิดไป ปาระเบิดไป ตาย ไว้อุ้ยหลังเข้าหลังเข้า
Rampage.
ไม่ตาย ตายหนึ่ง สวย ตายหัวแตกแตกแตก แตกสอง
Killing spree.
ตายหนึ่งแตกสาม
Killing spree.
มาดูตานี้ครับผม บวกเจ็ดสิบเอ็ดเนาะก็ขึ้นเป็นไดมอนด์สามแล้วนะครับผม หัวแตกแตกหนึ่ง ไว้ อุ้ยผมโดน หัวแตก แตกหนึ่ง ไปหลังเข้าหลังเข้าหัวแตก
Triple kill.
โอ้โหแดงสองเม็ด หัวแตก อุ้ยไม่ตายแตกหนึ่ง ไว้
Quadra kill.
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว หัวแตกแตกหนึ่ง ไว้ หัวแตกหัวแตกโอ้โหหัวสองเม็ด หัวแตกแตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
Unstoppable.
พบศัตรูแล้ว
แตกสอง ไว้เก็บสอง
Rampage.
แตกหนึ่ง สามเลยสามเลยวิ่งวิ่งโดนโดนถอนถอนถอน ไอ้วอลผมหมด มาดูตาเนี้ยผม ตานี้บวกเจ็ดสิบเอ็ดนะ อุ้ยอัดตัวยับไตหนึ่ง สวย ไตหนึ่งเอาเน็ตหลุดเน็ตหลุดเน็ตเขาหลุดครับผู้ชม หัวแตก เอายับเลยไตหนึ่ง สวย
Double kill.
ไตหนึ่ง ไปวอน ไตหนึ่ง สามเลยสามเลยสวย
Quadra kill.
สกายเลอร์ไปไตหนึ่ง สามเลย สวย
Dominate.
ข้างหน้ามีนะข้างหน้ามีนะรอรอหัวแตกโอ้โหเปิดเม็ดแรกหัวแตกครับคุณผู้ชม สามเลยสวย
Unstoppable.
มาดูตานี้ครับผม ตานี้ บวกสามสิบสี่ ไตหนึ่ง ไตสอง ไม่โดน มาสิมาสิสกัดแล้วไปเอาเอาไปวิ่งไปไหนอะ เอาได้ไง แตกสามหมดตี
Triple kill.
อู้หมดตีครับผม เอาโอ้โห เอฟ ซี เข้าซ้อน อะไรครับเนี่ยผมกำลังดันอยู่ เอฟ ซี เข้าซ้อนอ่ะโอ้ ไตหนึ่งโอ้โหลัดคิวลัดคิวเก่ง โคโน่โคโน่
Low.
ไตหนึ่ง ไหว ตามเลย
Dominating.
ไตหนึ่งเอาเอาเม็ดเดียวเม็ดเดียวให้เม็ดเดียวเข้าตัวด้วยบวกห้าสิบสองขึ้นเป็น
Unstoppable.
Diamond ไอ วี แล้วนะครับท่านผู้ชม เอา อยู่ดีๆก็วูบอยากนอนอยากนอนก็ไม่บอก ไตหนึ่งโอ้โหอัดตัวยับเลย หมดตี
Quadra kill.
มาดูตาเนี้ย ตานี้บวกยี่สิบนะครับผม ไตหนึ่ง เอาไม่โดนไตหนึ่งหัวแตก ไตหนึ่ง ไหว หัวแตก ตายเน็ตไม่ค่อยดีอ่ะหัวแตกโอ้โหรีเฟกครับผม โอ้หัวแตก ไป
Triple kill.
ไตหนึ่งหัวแตก
Double kill.
ไตสองไปวะ หัวแตก อุ้ยมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง อ้อมอ้อมอ้อมสกายเลอร์ไป แตกสองไว้ ไตหนึ่ง แตกสองแตกสองอะแตกสองอะ เอาไม่ตาย แตกสามอุ้ยแตกสามแตกสาม เฮ้ยตัวนึงหัวแตก แตกสี่ ไปโอ้โหแตกห้าเก็บหมดตีเก็บห้า
Killing spree.
แตกหนึ่ง มาเดมาเด แตกสอง แตกหนึ่งแตกสาม หัวแตกโอ้โห หัวแตก หัวแตกโอ้โหให้เม็ดเดียว โอ้โหแดงแปด ไว้ แตกหนึ่ง
สวยพี่
สามเลยสามเลย ไว้ โอ้แดงแดง
สวยพี่
หัวแตกอ่ะ หัวแตก
สวยพี่
สวยพี่สวยพี่ไว้ หัวแตก
สวยพี่
ไว้แตกหนึ่ง
เอ้ยครับเป็นนั่น
หัวแตก
สวยพี่
พี่อุ้ยอุ้ยซ้ำหัวแตก โอ้โหแดงแปด หัวแตก
สวยพี่
สวยพี่สวยพี่ ตานี้บวกบวกแปดสิบสามนะครับผม แตกหนึ่ง
Double kill.
ไว้ หัวแตกโอ้โหให้เม็ดเดียว หัวแตกโอ้โหให้เม็ดเดียว แตกหนึ่ง แตกหนึ่ง
สวยพี่อ่ะ
หัวแตกแตกสอง เอากระสุนหมดกระสุนหมด เอาเน็ตเน็ตเป็นไรอ่ะโอ้โหเน็ตไม่ดี โอ้โหเรียบร้อยนะครับผม
ขึ้นไหมขึ้นไหม
โอ้โห
ขึ้น heroic ไปที่เรียบร้อยนะครับผมเอามาชมกับ
แดงอยู่แล้ว
ไอ ดี นี้นะก็ ของน้อง No One Games นะครับผมก็ขึ้น heroic เป็นที่เรียบร้อย ก็ heroic สายที่อีกตาที่สองของน้องเขาเลยนะครับผมท่านผู้ชม ก็คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ในวันที่ขบผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมอยากให้ผมแต่งแต่งชุดหน้าอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย